สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเทนรีวิวนะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว WD My Passport ที่รอบนี้มาในรูปแบบของ ssd เลยนะครับผมนะครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมามาดูตัวจริงกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น ssd นะครับซึ่งความเป็น ssd เนี่ยทำให้ขนาดมันเล็กลงมากเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่าด้วยความเป็น ssd เนี่ยยังทำให้มันสามารถที่จะแบบ ตกกระแทกได้นะครับผมซึ่งทาง WD เนี่ยแอปพูฟมาถึง หนึ่งจุดเก้าแปด เมตรเลยทีเดียวนะครับตีซะว่าประมาณคนคนหนึ่งนะครับผมที่จะสามารถร่วงมาในระดับความสูงของคนคนหนึ่งขึ้นมาได้ก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น ssd ที่เหมือนเป็นตัวต่อมาจาก My Passport ตัวเดิมซึ่งปกติเราจะเห็นเป็นจานหมุนนะครับก็อันนี้จะเป็นตัวที่เป็นจานหมุนนะครับถ้าเทียบขนาดกันนะครับก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเล็กลงเยอะเลยนะครับผมแล้วก็แถมว่าเจ้าตัวที่เป็น ssd เนี่ยสามารถจะตกกระแทกได้นะครับเนื่องจากมันไม่ได้มีกลไกในการหมุนในตัวจานหมุนนั่นเองนะครับผมทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยตกกระแทกได้อย่างไม่มีปัญหาเลยซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เจ้าตัววัสดุนี้นะครับเนี่ยข้างบนตรงนี้เนี่ยนะครับข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นทำจากวัสดุเป็นอลูมิเนียมเคลือบตัวอโนไดซ์นะครับผมล่างตัววัสดุเนี่ยมีมี feel ในการรูปที่รู้สึก feel good มากนะครับผมผมก็ชอบจริงๆนะครับก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนเป็นลายร่องนะครับเป็นร่องตรงนี้มานะครับด้านหลังก็เช่นกันนะครับผม นี่นะครับก็สำหรับเจ้าตัวที่ผมถือเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งเทราไบต์นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับทาง WD เนี่ยการันตีมาว่าการอ่านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เอ็ม บี per second นะครับผมเขียนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน เลยนะครับผมก็ทาง WD การันตีมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ในกล่องเนี่ยมีอะไรมาบ้างครับมาดูกันเลยครับครับผมก็ในกล่องนะครับในกล่องทาง WD เนี่ยก็จะให้เจ้าตัว ยู เอส บี ที่เป็น ซี ทู ซี มานะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัว ยู เอส บี Type C ในตัวเครื่องนะครับก็สามารถจะมี Type A นะครับมาต่อพ่วงกันได้นะครับผมเป็นตัวแปลงนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับทาง WD เนี่ยให้มาเป็นตัว ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผม ssd เนี่ยนะครับเมื่อเวลากู้ข้อมูลเนี่ยนะครับมันจะยากกว่าปกตินะครับแล้วก็แพงกว่าตัวฮาร์ดดิสก์จานหมุนด้วยนะครับทาง WD เนี่ยก็ให้เป็นตัวบริการกู้ข้อมูลฮาร์ดดิสก์นะครับมานะครับฟรีหนึ่งปีนะครับก็สำหรับตรงนี้เนี่ยก็วางวางใจได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวการทดสอบความเร็วของเจ้าตัวนี้กันเลยครับผมไปดูกันเลยครับ
ครับ อันนี้เป็นการทดสอบความเร็วของ My Passport SSD นะครับผมจะอ่านะครับก็นี่เป็นตัว test โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไป test การก๊อปไฟล์ดูจริงๆกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะก๊อปไฟล์ตัว ไฟล์วิดีโอ สี่กิกนะครับผม มา test กันเลยครับ นี่นะครับวิ่งอยู่ หกร้อยสามสิบแปด ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่ารวดเร็วแล้วนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเราจะมาลองก๊อปไฟล์ตัวที่เป็นซีรีส์นะครับ ถ้าเป็นซีรีส์จะเร็วขนาดไหน นี่นะครับ สี่สิบสี่กิกนะครับ นะครับ มีตกนิดนึง
เสร็จกันแล้วนะครับกับการทดสอบเจ้าตัว My Passport SSD จากทาง WD นะครับก็ยังไงกันบ้างครับ เร็วใช่ไหมล่ะครับผมนะครับเนื่องจากเป็น SSD นะครับทำให้มันเร็วอย่างนี้นะครับผมนะครับก็สำหรับใครที่ช่วงนี้เนี่ยนะครับอาจดูแบบ สี่ เค นะครับหรือแบบหนัง สี่ เค นะครับซีรีส์หรือว่าอาจจะเล่นเกมนะครับก็ติดตั้งตัวเกมไว้ในไดรฟ์ SSD แล้วก็ไปต่อเครื่องอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้ความเร็วที่ดีเหมือนกันนะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวเลยนะครับสามารถเล่นเกมได้ไม่ใช่แค่พอใช้เก็บงานหรือหนังอย่างเดียวนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถจะพร้อมที่จะทำได้แทบทุกอย่างเลยนะครับด้วยความที่เป็น SSD นะครับแล้วก็มีตัว interface การเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ สามจุดสอง นะครับผมก็ทำให้มันเร็วได้เลยนะครับแล้วก็ด้วยขนาดที่เล็กนะครับพกพาง่ายสะดวกมากนะครับเบาต่างหากครับความเบาเนี่ยนะครับแบบมันแทบจะกลวงกันไปเลยทีเดียวนะครับด้วยความที่เป็นอลูมิเนียมนะครับผมนะครับตัวน้ำหนักเนี่ยน่าจะประมาณ สี่สิบ กรัมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโดยทาง WD นะครับทำออกมาสี่สีนะครับก็คือเป็นทองน้ำเงินแดงแล้วก็สีเทาที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นะครับผมแล้วก็นะครับวันที่ใกล้จะถึงนี้นะครับงาน Commart นะครับทาง WD ก็ได้จัดโปรกันมาอย่างเต็มที่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับและอุปกรณ์อื่นๆทาง WD นะครับสำหรับใครที่ซื้อเจ้าตัว SSD ตัวนี้ไปนะครับผมก็จะได้รับเป็นตัวโปรตามภาพนี้เลยนะครับก็ได้รับเป็นของก็ได้รับเป็นของสี่อย่างนะครับผมก็เป็น antivirus นะครับเป็นตัว wireless charge นะครับถุงผ้าแล้วก็ถุงกันน้ำนะครับผมนะครับก็สำหรับใครที่ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าหรือที่เก็บข้อมูลตัวเก่านะครับฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับได้ส่วนลดห้าร้อยบาทนะครับผมแล้วก็ส่วน ยู เอส บี Thumb Drive เนี่ยได้ส่วนลดสองร้อยบาทนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะใช้โปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็ไปกันที่งาน Commart ได้เลยนะครับผมสำหรับรีวิววันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทาง WD นะครับผมที่ส่งของมาให้รีวิวครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ